นี่คือวัดกลางบางแก้วนะครับนครปฐมนะ แดดร้อนมากเลยวันนี้ เราเข้าไปไหว้พระกันครับผม วันนี้เราก็มากันที่วัดกลางบางแก้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สักการะบูชาหลวงปู่บุญกับ หลวงปู่เพิ่มนะ แล้วก็ทำการ บูชาดอกไม้ธูปเทียนด้านนอกแล้วก็จุดธูปด้านนอกครับ แล้วเขาก็เอาแผ่นทองมา ปิดด้านในนี่ครับ ก็จะมีรูปเกจิอาจารย์แล้วก็พุทธรูปครับ อยู่หลายองค์ด้วยกัน ซึ่งวัดกลางบางแก้วนี้ก็ตั้งอยู่อำเภอนครชัยศรีนะครับ อยู่ติดกับริมแม่น้ำท่าจีนหรือแม่น้ำนครชัยศรีนั่นเอง ก็เป็นวัดชื่อดังของจังหวัดนครปฐมนะ มีเกจิอาจารย์ชื่อดังหลวงปู่บุญครับอยู่ด้านหน้านี้ครับผม เป็นเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากครับ ในประเทศไทยนะ แล้วก็จะมี หลวงปู่เพิ่มครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้ครับผม หลวงปู่เพิ่มนี่ก็จะเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่บุญนะครับ กราบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปชม ด้านอื่นภายในวัดกันต่อเลยนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นมณฑปนะ ซึ่งด้านในก็ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทเอาไว้นะครับ แต่ทางวัดก็ไม่ได้เปิดให้ประชาชนเข้าไป เที่ยวชมด้านในนะครับ เพราะว่าเขาจะเปิดปีละครั้งคือเปิดวัน มาฆบูชานะครับผม ก็มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง อยู่ที่วัดกลางบางแก้วครับ นครชัยศรีนครปฐมนี่เอง ซึ่งเรามาวันนี้ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ด้านในได้นะครับ เดี๋ยวก็จะพาเดินชมความสวยงามของมณฑป รอบๆกันเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะไปที่อื่นๆต่อไปครับ วัดกลางบางแก้วแห่งนี้ก็ เช้าๆก็จะมีตลาด ชุมชนนะที่เขามา ตั้งขายภายในบริเวณวัดนะ ตอนที่เรามานี้ก็ประมาณ สายๆครับเกือบเที่ยงนะ เขาก็กำลังเก็บร้านเก็บอะไรกันอยู่ ตรงลานกว้างๆตรง หน้าพระอุโบสถนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเท่าไหร่เพราะว่าเขากำลังเก็บของกันอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็เดิน ชมความงามของมณฑปกัน เรื่อยๆไปก่อนนะครับผม ตอนนี้เราก็เดินมารอบมณฑปแล้วนะครับ ก็ มีความสวยงามตามที่เห็นนี่เลยครับลวดลายของศิลปะ เดี๋ยวเราไป ไหว้พระประธานในพระอุโบสถกันนะครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นพระอุโบสถของวัดกลางบางแก้วนะ ก็มีลวดลายที่สวยงาม ศิลปะปูนปั้น ด้านหน้าที่เห็นก็รู้สึกว่าจะเป็น ช้างสามเศียรนะครับ ก็ปั้นไว้อย่างงดงามมากครับ นี่ครับ ศิลปะ ด้านบนก็มี พระพุทธรูปกับปางยืน ด้านนี้ครับ แล้วก็ ด้านในก็จะมี พระประธานนะรู้สึกว่า ชื่อว่าหลวงพ่อโตนะครับเดี๋ยวเราไปกราบพระประธานในโบสถ์กันนะครับผม วัดกลางบางแก้วนี้ก็เขาบอกว่าสร้างปลายสมัยอู่ทองครับ ต้นสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับผม เข้ามาด้านในก็ เย็นสบายนะแล้วก็ ฝาผนังกับเพดานโบสถ์ก็สวยงามครับ มีลวดลายที่สวยงามมากครับผม ด้านหน้าก็คือองค์หลวงพ่อโตครับซึ่งเป็นพระประธาน ในพระอุโบสถแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปกราบ หลวงพ่อโตกันเลยครับผม เข้ามาในพระอุโบสถแล้วมองออกไปด้านนอกก็จะเห็น บริเวณวัดกลางบางแก้วนะก็เป็นวัด มีขนาดใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับผม ก็มีสิ่งปลูกสร้างหลายหลายอย่างอยู่นะครับ เดี๋ยวเราออกจากพระอุโบสถนี้ก็จะไปที่ ศาลาแปดเหลี่ยมนะ ไปไหว้พระเจ้าสัวองค์ใหญ่ครับ นี่ก็คือมณฑปที่เราไปชมมา เมื่อกี้ครับ เดี๋ยวเราออกไปที่ศาลาแปดเหลี่ยมที่อยู่ริมแม่น้ำ เพื่อไปไหว้พระเจ้าสัวองค์ใหญ่นะครับผมไปกันเลยครับ เข้ามาด้านในนี้ก็ เจอกับ พระเจ้าสัวองค์ใหญ่ครับ ก็จะมีประชาชนมา กราบสักการะบูชากันนะครับ แล้วก็อธิษฐานขอพร ให้ได้มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นเจ้าสัวเหมือนชื่อพระนะครับ ซึ่งที่วัดเรามานี่มันเป็นวันไม่ใช่วันหยุดนะ ก็ยังมี นักท่องเที่ยวหรือประชาชนก็มาสักการะบูชากันอยู่นะครับ แล้วก็ทำการ กราบไหว้แล้วก็ปิดทองเรียบร้อยครับผม ศาลาก็จะประมาณนี้เลย กว้างๆกับศาลาแปดเหลี่ยม อยู่ติดแม่น้ำเลยนะครับ อยู่ริมแม่น้ำครับผม ก็ขอจบคลิปการมาเที่ยวชม และไหว้พระที่วัดกลางบางแก้วนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนธรรมดาพาเที่ยวนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ